วางใจให้ถูกมองโลกในแง่ดี ไม่มีอะไรที่ไม่มีประโยชน์ แม้แต่เรื่องร้ายๆก็ผ่านเข้ามาในชีวิตเพื่อทดสอบเรา โดยคุณวีรณัฐ โรจนประภา ได้ยินคำสอนโบราณเก่าแก่จากครูบาอาจารย์ ฟังทีไรก็อดเห็นจริงตาม และมีความมั่นใจในการควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองด้วยมือของตัวเองทุกที คำสอนนั้นคือ จงระวังความคิด เพราะความคิดจะกลายเป็นความประพฤติ จงระวังความประพฤติ เพราะความประพฤติจะกลายเป็นการกระทำ จงระวังการกระทำ เพราะการกระทำจะกลายเป็นความเคยชิน จงระวังความเคยชิน เพราะความเคยชินจะกลายเป็นนิสัย จงระวังนิสัย เพราะนิสัยจะกลายเป็นสันดาน และสันดานนั่นเองที่จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราให้ดีเลวตามนั้น สรุปคืออนาคตของเราจะเป็นอย่างไร ก็เริ่มมาจากความคิดของเราเองนี่แหละ คงไม่มีใครปฏิเสธคำสอนนี้แน่ ทั้งฟังแล้วก็หวังจะใช้ความคิดบันดาลสิ่งดีๆให้เกิดแก่ชีวิต จนทำให้หลักสูตรสูตรสำเร็จที่นิยมเปิดเรียนเปิดสอนหรือทำเป็นตำรา กลายเป็นหนังสือเบสเซลเลอร์ คือเรื่องของความคิดในแง่ดี แง่บวก เมื่อทุกคนเห็นด้วยว่าความคิดนี่เองที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ชีวิตเรา แต่ถามกันง่ายๆว่ามีใครสักกี่คนกันเชียวที่สามารถระวังความคิดด้านลบ มุ่งแต่คิดบวกได้จริงบ้าง ไม่ต้องตลอดไปหรอกครับ เอาแค่คิดบวกเป็นส่วนใหญ่ คิดลบเป็นส่วนน้อย คำตอบคงไม่ต่างกัน นั่นคือคนส่วนใหญ่รู้ทั้งรู้ แต่ก็ยังฝืนใจตัวเองให้คิดในด้านดีหรือมองโลกในแง่ดีไม่ได้ กลายเป็นคนคิดลบเสียเกือบหมด คิดบวกได้แค่ไม่กี่เรื่อง ส่วนหนึ่งก็มาจากสภาพสังคมปัจจุบันที่มีแต่เรื่องชวนให้คิดระแวงระวัง ชวนให้หวาดวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา หาเรื่องดีๆให้เป็นตัวอย่างได้ยาก หรือหากมีก็กลายเป็นสิ่งต้องสงสัยว่าดีจริงหรือมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า เลยไม่น่าแปลกใจที่คนจำนวนมากในสังคมเลยมีชะตากรรมดั่งเป็นผู้แพ้ไหลเคลื่อนไปตามยถา หาผู้ที่สามารถลุกขึ้นมาบัญชาชีวิตของตัวเองให้เดินหรือเป็นไปตามที่หวังได้น้อยเท่าน้อย ส่วนใหญ่จะโดนกระแสสังคมลากจูงไปอย่างไร้ทิศทางเสียมากกว่า แล้วจะทำยังไงดี คำตอบได้ตอบไปแล้วว่าต้องระวังความคิดของตนนั่นไงครับ คอยสังเกตมันให้ดี คิดไม่ดีเมื่อไหร่ให้รีบหาทางกำจัด จัดการออกไปเสีย อย่าได้ปล่อยให้มันลุกลามใหญ่โตขึ้นมาจนยากที่จะกำจัด เพราะเมื่อนั้นแม้จะอยากกำจัดเพียงใดก็อาจจะไม่มีแรงพอแล้วก็ได้ และหากไม่มีแรงพอ ความคิดนั้นยิ่งใหญ่ขึ้น บงการเราได้มากขึ้น สุดท้ายอาจนำมาซึ่งข่าวเศร้าเหมือนหลายๆข่าวที่เราได้อ่านบนหน้าหนังสือพิมพ์นั่นเอง เอ แล้วแปลว่าห้ามคิดกังวลเรื่องอนาคตงั้นหรือไร ย่อมไม่ใช่แน่นอน สามารถคิดห่วงกังวลอนาคตได้ตามเหตุที่มีเกิดขึ้น และก็ต้องคิดแก้ไขป้องกัน ไม่ให้เกิดความเสียหายตามมา แต่เมื่อคิดเสร็จแล้วก็แก้ได้มากน้อยแค่ไหน ความกังวลหลังจากนั้นที่มาหลอกหลอนย้ำคิด ย้ำห่วงนั้นจำเป็นต้องปัดทิ้ง ไม่ให้มันมาเกาะกินใจเราจนพัฒนาต่อ เป็นการกระทำ เป็นนิสัย เป็นสันดาน และเป็นอนาคตอันไม่พึงปรารถนาของเราต่อไป วางใจให้ถูกมองโลกในแง่ดี ไม่มีอะไรที่ไม่มีประโยชน์ แม้แต่เรื่องร้ายๆก็ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อทดสอบเรา เพื่อวัดความสามารถ เพื่อเป็นจุดเปลี่ยนให้เราได้พัฒนา ได้ปรับปรุงสิ่งต่างๆ รวมถึงตัวเราที่สำคัญคือ ปรับปรุงวิธีคิด วิธีจัดการความคิด วิธีปฏิบัติต่อความคิดของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้น หรือแม้แต่เมื่อที่สุดแล้วสิ่งที่เรากังวลจะเกิดผลร้ายขึ้นจริง แต่มั่นใจเถิดว่าในเรื่องร้ายนั้นย่อมมีด้านดีๆแฝงมาด้วยเสมอ เพียงแต่เราจะหามุมดีนั้นเจอ และมองมันได้หรือไม่ ไม่มีใครที่ชีวิตราบเรียบไม่มีอุปสรรค หรือหากมีจริง ชีวิตที่ราบเรียบไร้บททดสอบนั้นแหละ ที่จะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ในการพัฒนาตนของตนเองไปเสีย สังคมมีจุดก้าวกระโดดมาจากช่วงวิกฤตทั้งนั้น ชีวิตคนก็เช่นกัน มีจุดพลิกผันสำคัญก็ต่อเมื่อมีบททดสอบสำคัญ ผู้แพ้คือเมื่อถึงบททดสอบนั้นก็ไม่สามารถพลิกมันขึ้นมาได้ ผู้ชนะคือผู้ที่สมัยนี้เรียกว่าเป็นผู้สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ขณะที่ผู้ไม่แพ้ไม่ชนะอยู่บนโลกไปวันๆ แท้จริงแล้วกลับคือผู้แพ้ยิ่งกว่าผู้แพ้แบบแรกเสียอีก เพราะพวกเขาแพ้ต่อกาลเวลาแพ้แบบไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย ต่างจากผู้แพ้แบบแรก แม้นเขาเจอวิกฤตแล้วผ่านไม่ได้แต่เขาแพ้อย่างได้เรียนรู้ แม้บางคนอาจเรียนรู้ที่จะไม่รู้ไม่ยอมรับแต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ได้บทเรียนที่เป็นประสบการณ์ตรงที่จะมีผลต่อไปภายภาคหน้าแน่ ควรขอบคุณชีวิตที่ส่งบททดสอบมาให้เรามากกว่าที่จะหลีกหนีบททดสอบนั้น เพราะไม่มีวันใดวันหนึ่งเราย่อมต้องประสบพบเจอมันอยู่ดี สู้เจอมันในยามที่เรายังมีหลัก อย่างน้อยเราก็รู้ว่า การปล่อยความคิดไม่ดีเกาะกุมใจไปนั้น รังแต่จะยิ่งทวีผลเสีย ผลิตผลเสียออกมาเป็นรูปธรรม เรายังมีความเชื่อที่ถูกต้องอยู่ แม้หลายคนอาจทำตามไม่ได้ แต่ถ้าบททดสอบนี้ไปเกิดในช่วงที่เราไม่มีหลักยึด ไม่มีแนวคิดให้เดิน เราจำเป็นต้องลองผิดลองถูก ใช้ความเจ็บปวดจริงเป็นตัวสั่งสอนโดยตรง ก็จะเดือดร้อนมากกว่านี้ เราควรขอบใจสิ่งเลวร้ายที่ผ่านเข้ามาสู่เรามากกว่าครับ ความสำเร็จไม่ได้ลอยมาเฉยๆ ไม่ลำบากไม่ฝ่าฟันจะขึ้นไปถึงยอดอย่างไร จริงไหมครับ